ท่ามกลางการทำงานอย่างทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์เพื่อรับมือกับโควิด -19 ในช่วงเวลานี้ ก็ได้เห็นคนไทยกลุ่มหนึ่งที่รวมพลังกันเป็นจิตอาสานะคะ พยายามที่จะดูแลบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นทำขนมไปให้รับประทาน หรือว่าบางคนก็ตัดสินใจร่วมบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน ถึงแม้ว่าตัวเองจะต้องเป็นคนตกงานในช่วงเวลานี้ก็ตาม ติดตามจากรายงานค่ะ
เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มและแซนด์วิชกำลังถูกจัดเตรียมให้ครบอย่างละ 100 ชิ้น เพื่อส่งต่อให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างหนัก ต้องดูแลผู้ป่วยโควิด -19 จุดเริ่มต้นของการทำขนมให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงการระบาดโควิดเมื่อปีที่แล้ว เธอใช้ทุนส่วนตัวและลงมือทำด้วยตนเองทั้งหมด แต่การระบาดระลอกนี้มีเพื่อนๆร่วมสมทบทุนด้วย
มีเพื่อนมาสอบถามว่าปีนี้จะทำไหมมันช่วงโควิดดูแล้วหมอทำงานหนักจังเลยอยากให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเสร็จแล้วเพื่อนก็เลยช่วยสมทบเงินมากันเราก็บอกคนรอบตัวข้างๆที่ใกล้ๆตัวไม่กี่คนเนี่ยค่ะก็ได้รับเงินมาจำนวนหนึ่งก็พอรับปุ๊บก็ซื้อวัตถุดิบทำเลยคิดว่าจะทำอะไรก็ทำเลยตามงบที่มีอยู่
การเลือกเมนูขนมที่ทำ เธอเลือกด้วยความตั้งใจ ทั้งเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม และแซนด์วิช เป็นเมนูที่เธอมองว่าสามารถอยู่ได้นานไม่เสียง่าย โควิดระลอกนี้เธอทำไปมอบให้กับโรงพยาบาลหลายแห่ง เช่นโรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลราชวิถี และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ดีใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือนะคะเกื้อกูลกันนะคะในยามที่บ้านเมืองที่มันเกิดโรคร้ายอย่างนี้ขึ้นนะมันมีอะไร การให้กำลังใจมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าการนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลยอะค่ะสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความสุขทางใจแล้วก็คนที่เขาสมทบเงินมาด้วยเนี่ยเขาก็แฮปปี้นะคะเพราะเขาก็เขียนมาขอบคุณว่าขอบคุณที่ให้เขามีโอกาสได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย
นักดนตรีกลางคืนเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องหยุดพักงานชั่วคราวในระยะนี้ ขาดรายได้ แต่มีน้ำใจจากคนในอาชีพนักดนตรีกลางคืนด้วยกันที่ถูกกระทบจากโควิด เขาเปิดร้านขายข้าวผัดกะเพราเมื่อปีที่แล้ว และการระบาดระลอกนี้ เขายินดีทำข้าวผัดกะเพราแจกให้กับนักดนตรีกลางคืน เพื่อนร่วมอาชีพที่ถูกกระทบ รวมไปถึงคนที่ตกงานขาดรายได้สามารถมารับข้าวที่ร้านได้ฟรีตั้งแต่ช่วง 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่เคหะคลองจันทร์บางกะปิ
ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีโอกาสมากกว่า แล้วก็มอบสิ่งที่อยากจะให้พอที่จะมีให้กับคนที่ ไม่มีโอกาสในตรงนี้ อย่างเช่นผมก็ ชอบทำอาหาร แล้วก็ผมก็แค่เสียแรงในการทำอาหารนะครับ แล้วก็ มีใช้ทุนนิดหน่อย แล้วก็สามารถ ทำอาหารเพื่อที่จะแจกคนได้อะไรเงี้ย
ปัญหาการขาดแคลนเลือดในช่วงการระบาดของโควิด -19 จากปกติศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยต้องการเลือดวันละ 6,500 ถึง 7,000 ยูนิตเพื่อส่งต่อให้โรงพยาบาลทั่วประเทศ 340 แห่งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีผู้บริจาคลดจำนวนลงเหลือเพียงวันละ 2,000 ยูนิตส่วนหนึ่งมาจากหน่วยงานยกเลิกการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต พนักงานหลายองค์กรต้องทำงานที่บ้านเพราะอยู่ในพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดหรือมีการกักตัว แต่วันนี้ได้เห็นประชาชนบางส่วนที่ตั้งใจมาบริจาคเลือด
ก็คิดว่าช่วงนี้คนน่าจะไม่กล้าออกมาบริจาคเลือดอะครับเลือดของสภากาชาดเลยน่าจะ น้อยลงไปเยอะครับก็เลยตัดสินใจว่าเรา สามารถแข็งแรงเพียงพอแล้วก็เราป้องกันตัวเองได้ดีระดับหนึ่ง น่าจะออกมาช่วยบริจาคเลือดนะครับ
ก็เพราะว่าช่วงนี้เห็นข่าวที่กระจายไปอะค่ะว่า ทางสภากาชาดอะขาดแคลนเลือดก็เลยอยากมา ช่วยค่ะ
เราได้ช่วยกันครับเพราะว่าแต่ละคนมาเขาก็ไม่ได้อะไรกลับไปก็เหมือนมาด้วยใจครับ ก็อย่างน้อยเราให้ด้วยเงินหรือว่าให้ด้วยอะไรไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นอะไรที่ให้แล้วเราไม่ได้เสียไปอะครับมันมีแต่ได้กับได้ครับ
ความร่วมมือร่วมใจของจิตอาสาแต่ละกลุ่มมุ่งหวังช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ผู้ถูกกระทบจากโควิด -19 รวมไปถึงผู้ป่วยที่ต้องการเลือดพวกเขาทำในส่วนที่พอจะทำได้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาวิกฤตนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน